สวัสดีครับพายแมชชีน Channel ครับ วันนี้เราก็ เป็นช่วงบ่ายนะครับ อยู่กันที่เมืองทองธานีเหมือนเช่นเคยครับผมยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ นะครับแมคโครก็ ทำงานอยู่นะครับขุด footing อยู่นะครับผ่านนี้ ไอในรั้วสแลนสีเขียวนี่ก็เทดินเรียบร้อยครับ footing นี้ก็กำลังสานตะกร้อเรียบร้อยแล้วครับ รอเท รอเทปูน ผมก็มากดเสาเข็มนะครับ แล้วก็ เชื่อมเสร็จแล้วกำลังท่อนสองครับ มากดท่อนสอง ย้ำอีกครั้งนะครับก่อสร้างอาคารจอดรถห้าชั้นนะครับผม ใช้เสาเข็ม ไอ สี่สิบห้า นะครับ ยาวยี่สิบเมตร โดเวลพร้อมด้วยนะครับ มีโดเวลด้วย เสาเข็มก็กองอยู่นี่นะครับ แมคโครช่วยลาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ